วัดเล่งเน่ยยี่
ปีหน้าปี
ร่วมทำบุญภัตตาหารตลอดปี เพื่อประกอบพิธีถวายพุทธบูชา ทุกวันพระจีนขึ้นหนึ่งค่ำพร้อมทั้งถวายภัตตาหารเจมังสวิรัติแด่พระสงฆ์ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดลบันดาลให้ศาสนทายาทและสาธุชนผู้ร่วมทำบุญ เกิดประโยชน์สุขอุดมผล แข็งแรงทางกาย ใจอิสระสงบบริสุทธิ์ ปัญญาแจ่มใส ติดต่อร่วมถวายภัตตาหารตลอดปี ณ ห้องประชาสัมพันธ์
งดงามยิ่งนัก ในนี้เย็นดีด้วย มีแอร์เป็นจุดๆ
อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดออกสองครั้งทำให้คนอื่นไม่ต้องปัดเสร็จแล้วสากันหน้าครับ อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปัดออกสิบสองครั้งทำให้คนอื่นไม่ต้องปัดเสร็จแล้วสากันหน้าครับ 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 อธิษฐานตามใบสีแดงแล้วปั่นออกสิบสองครั้ง
หมอดูจีนเลย หมอดูจีนก็จะอย่างนี้ ก็จะมี